ไอเดียการสร้าง Passive Income จากการลงทุน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealth with Me กันอีกครั้ง กับผมคนเดิมโชคชัยการเพียร อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าปัจจุบันค่าครองชีพมันพุ่งสูงขึ้นทำให้บางครั้งรายได้ทางเดียวอาจไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายอีกต่อไป ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำการสร้าง Passive Income จากการลงทุนที่มีตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำยันความเสี่ยงสูง ที่จะทำให้ทุกคนสามารถสร้างรายได้ได้ โดยที่ไม่ต้องทำงานประจำจะมีอะไรกันบ้างพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย สินทรัพย์ตัวที่ 1 เงินฝากประจำ เงินฝากประจำคือการที่เราเอาเงินไปฝากกับสถาบันทางการเงิน โดยมีระยะเวลาที่แน่นอน อาจจะ 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี หรือบางทีอาจจะมากกว่านั้น ยิ่งระยะเวลานานเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ดอกเบี้ยสูงมากขึ้น โดยผลตอบแทนของเงินฝากประจำก็อยู่ที่ประมาณ 1.8% ต่อปี จุดสำคัญก็คือเงินฝากประจำนั้นมีความเสี่ยงต่ำ เพราะเราเอาเงินไปฝากไว้กับสถาบันทางการเงิน ทั้งยังได้สิทธิ์คุ้มครองเงินฝากตามกฎหมาย เมื่อเราฝากแล้วเราจะได้ดอกเบี้ยคงที่ตามที่ตกลงกันไว้ แต่ไม่สามารถถ่ายถอนได้ก่อนกำหนด หรือว่าถ้าจำเป็นต้องถอนจริงๆ อาจจะต้องโดนปรับหักเงินบางส่วนออกมา สินทรัพย์ตัวที่ 2 พันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรรัฐบาลคือตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐบาล โดยนักลงทุนจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ ส่วนใหญ่มีระยะเวลา 3-7 ปี ยิ่งระยะเวลานานผลตอบแทนก็ยิ่งสูงขึ้น โดยนักลงทุนจะได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยตามงวดที่กำหนด และเมื่อครบกำหนดไถ่ถอนก็จะได้รับเงินต้นคืนเต็มจำนวน ความเสี่ยงของพันธบัตรรัฐบาลนั้นต่ำมาก เพราะเหมือนเอาเงินไปฝากกับรัฐบาล การที่เราจะไม่ได้เงินคืน มันมาจากการที่รัฐบาลล้มละลายเท่านั้น แต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงเพียงเล็กน้อยจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ย ซึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเอาไปเล่าในคลิปถัดไปนะ ซึ่งด้วยความเสี่ยงที่ต่ำ ผลตอบแทนก็ต่ำลงด้วย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.8% ต่อปี สินทรัพย์ที่ 3 หุ้นกู้ หุ้นกู้จะมีลักษณะเหมือนพันธบัตรรัฐบาลเลย เพียงแค่เอกชนเป็นผู้ออก หุ้นกู้ส่วนใหญ่จะมีระยะเวลาตั้งแต่ 1 ถึง 10 ปี ผลตอบแทนก็คือดอกเบี้ยที่เราได้รับเป็นงวดๆ ซึ่งดอกเบี้ยก็จะอยู่ในอัตราที่สูงกว่าเงินฝากและพันธบัตรรัฐบาล เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงกว่าจากการที่เอกชนอาจผิดนัดชำระหนี้ได้ และเมื่อครบกำหนดก็จะได้รับเงินต้นคืน โดยความน่าสนใจของหุ้นกู้ก็คือ เราสามารถซื้อขายก่อนเวลาในตลาดรองได้ แต่อาจจะมีสภาพคล่องที่ไม่มากนัก จนบางทีเราสามารถทำกำไรจากส่วนต่างราคานั้นได้ แต่หุ้นกู้ก็มีความเสี่ยงสูงกว่าพันธบัตร เพราะมีความเสี่ยงที่บริษัทที่ปล่อยหุ้นกู้นั้นจะผิดนัดชำระหนี้ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีการจัดเรทหุ้นกู้ตามระดับความเสี่ยงของบริษัทนั้น ยิ่งมีเรทสูงก็ยิ่งมีความเสี่ยงต่ำ ซึ่งผลตอบแทนของหุ้นกู้ที่อยู่ในเรทที่ควรลงทุนก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-5% ต่อปี สินทรัพย์ที่ 4 หุ้น หุ้นเป็นเหมือนการซื้อสิทธิ์การเป็นเจ้าของของบริษัทหนึ่ง เมื่อเราซื้อหุ้นเราก็จะมีสิทธิ์ออกเสียงในบริษัทนั้น และการซื้อหุ้นก็จะรับผลตอบแทนหลักๆ 2 ทางด้วยกัน อันดับแรกคือเงินปันผลจากผลกำไรของบริษัทตามสัดส่วนที่เราถือหุ้นอยู่ ส่วนที่ 2 ก็คือผลต่างของราคาเมื่อเราขายหุ้นนั้นออกไปหรือว่า capital gain นั่นเอง ข้อดีของหุ้นคือถือได้ไม่จำกัดอายุ ถือได้นานเท่าที่คุณต้องการ และมีสภาพคล่องที่สูง เพราะสามารถซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้เลย แต่หุ้นก็มีความเสี่ยงสูงมาก ราคาอาจผันผวนจากปัจจัยต่างๆ หรือบริษัทอาจไม่สามารถจ่ายเงินปันผล ถ้าหากผลประกอบการนั้นไม่ดี และหากในกรณีร้ายแรงอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ ซึ่งผลตอบแทนของแต่ละหุ้นก็ขึ้นอยู่กับหุ้นแต่ละตัวเลยครับ บางครั้งอาจจะหลายสิบเปอร์เซ็นต์ใน 1 ปี หรืออาจจะขาดทุนหลายเปอร์เซ็นต์ได้เช่นกัน สินทรัพย์ที่ 5 กองทุนรวม กองทุนรวมเป็นการรวมเงินจากนักลงทุน เพื่อให้ผู้จัดการกองทุนเอาเงินนั้นไปลงในสินทรัพย์ตามนโยบายที่ตกลงกันไว้ ข้อดีของกองทุนรวมคือสามารถกระจายความเสี่ยงได้ และไม่ต้องลงทุนเอง เพราะเป็นการลงทุนในหลายหลักทรัพย์ และมีผู้เชี่ยวชาญคอยบริหารจัดการให้ ซึ่งผลตอบแทนจะมาจากปันผล อันนี้ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าบางกองทุนอาจจะมีหรือไม่มีปันผลก็ได้ และผลตอบแทนอาจจะมาจากหน่วยลงทุนที่เพิ่มขึ้น ก็กลายเป็นส่วนต่างราคาเมื่อเราขายออกไปอีก ส่วนเรื่องความเสี่ยงนั้นก็จะขึ้นอยู่กับประเภทของแต่ละกองทุน กองทุนตราสารหนี้เสี่ยงน้อยกว่ากองทุนหุ้น เพราะว่าตราสารหนี้มันเสี่ยงน้อยกว่าหุ้นนั่นเอง ซึ่งผลตอบแทนก็จะแตกต่างกันไปตามความเสี่ยงแล้วก็สินทรัพย์ที่กองทุนนั้นเอาไปลง ยกตัวอย่างเช่น กองทุนหุ้นก็ได้ให้ผลตอบแทนมากกว่ากองทุนตราสารหนี้ เพราะหุ้นเสี่ยงกว่าตราสารหนี้นั่นเอง สินทรัพย์ที่ 6 Cryptocurrency หรือสกุลเงินดิจิตัล ส่วนใหญ่เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีศูนย์กลาง หรือว่า Decentralized ข้อดีคือมีความปลอดภัยสูง เพราะอยู่บนเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Blockchain และสามารถซื้อขายได้ตลอดเวลา ซึ่งผลตอบแทนอาจสูงมากถึงหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปี และยังสามารถได้ผลกำไรจากค่าเช่า Cryptocurrency นั้นได้อีกด้วย แต่ความเสี่ยงก็สูงมากเช่นกัน โดยบางทีราคาอาจจะร่วงลงไป 50-80% ใน 1 วันเลยก็ได้ อีกทั้งยังมีความเสี่ยงจากกฎหมายและการหลอกลวงอีกด้วย สินทรัพย์ที่ 7 อสังหาปล่อยเช่า การลงทุนอสังหาปล่อยเช่า เช่นในบ้านหรือว่าคอนโด ข้อดีคือเราจะได้รับรายได้ประจำจากค่าเช่า และในระยะยาวมูลค่าสินทรัพย์ก็มักจะเพิ่มขึ้นด้วย ทำให้เรามีโอกาสทำกำไรเมื่อขายออก แต่ก็มีความท้าทายเช่นกัน เช่น ถ้าหากผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่า หรือว่าหาผู้เช่าไม่ได้ เราก็ต้องเข้าเนื้อจ่ายเอง แถมยังต้องดูแลค่าซ่อมบำรุง ค่าสัญญาอะไรต่างๆ ซึ่งผลตอบแทนของคอนโดปล่อยเช่าจะอยู่ที่ประมาณ 5-7% ต่อปี และสินทรัพย์แต่ละแบบเหมาะกับใครกันบ้างล่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยง อยากนอนหลับสบาย บางทีการฝากเงินฝากประจำหรือว่าการซื้อพันธบัตรรัฐบาลอาจจะตอบคุณอยู่ก็เป็นได้ เพราะมีความปลอดภัยสูง อาจได้ผลตอบแทนไม่มาก แต่ได้แทบจะแน่นอน ทีนี้ถ้าใครอยากได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นหน่อย และรับความเสี่ยงปานกลางได้ ก็ลองดูหุ้นกู้หรือกองทุนรวมดูนะครับ เพราะหุ้นกู้ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเงินฝาก ส่วนกองทุนรวมก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลเอง ให้มืออาชีพช่วยจัดการ แถมยังกระจายความเสี่ยงได้ดีด้วย แต่สำหรับคนไหนที่พร้อมรับความเสี่ยงที่สูง มีเงินเก็บพอสมควร และอยากได้ผลตอบแทนงามๆ ลองดูหุ้นหรือกองทุนรวมหุ้นดูก็ได้ครับ หรือถ้ามีทุนมากหน่อย ก็ลงทุนในอสังหาปล่อยเช่ารายเดือน ได้ทั้งค่าเช่ารายเดือน และมูลค่าที่อาจเพิ่มขึ้นได้ในระยะยาว ส่วนคนไหนเป็นสายเทค ความรู้เฉพาะทางหน่อย Cryptocurrency ก็อาจเป็นคำตอบของคุณ แต่ก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับ เพราะมันผันผวนแรงมาก แต่อย่าลืมว่าในพอร์ตของคุณไม่จำเป็นต้องมีสินทรัพย์เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เราสามารถจัดการทั้ง 7 อย่างนี้ เพื่อให้มันสมดุลในพอร์ต ใครรับความเสี่ยงได้มากหน่อย ก็อาจจะเอาสินทรัพย์ที่เสี่ยงเยอะหน่อยในพอร์ต ส่วนใครรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยก็อาจจะมีสินทรัพย์เสี่ยงเล็กน้อย ที่เหลือเป็นเงินฝากหรือพันธบัตรแทน สรุปง่ายก็คือ ยิ่งเสี่ยงน้อย ผลตอบแทนก็ยิ่งน้อย เสี่ยงมาก ผลตอบแทนก็ยิ่งมาก แต่การที่ผลตอบแทนมากก็อาจเสียหายได้เช่นกัน ดังนั้นก็เลือกให้เหมาะกับตัวเองนะครับ พิจารณาทั้งเงินทุน ความรู้ และความสามารถในการรับความเสี่ยง แล้วคุณจะมี Passive Income ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณเอง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย บ๊ายบายครับ